ลิซ่าแบ็คพิงค์ทำอยุธยาแตกไปเที่ยวกับเพื่อนๆ เดียน่าพีโป ใส่ผ้าซิ่น เสื้อผ้าฝ้าย เดินเที่ยวแม้อากาศร้อน นี่สิซอฟต์พาวเวอร์ส่งเสริมท่องเที่ยวไทย สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่อง ST Unseen ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ลิซ่าได้โพสต์ภาพการไปไหว้พระที่อยุธยากับเพื่อนๆ ลงอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเจ้าตัวสวมผ้าไทยจากร้านชาญเรือน ตลาดผ้านาข่า จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นร้านผ้าไทยของดาราสาวเดียน่าพีโป พี่สาวสุดซี้ของลิซ่า สำหรับทริปไหว้พระที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่โพสต์ลงบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของลิซ่านั้น ได้เดินทางไปยังสามวัดและอีกหนึ่งร้านอาหาร ได้แก่ วัดมหาธาตุ วัดหน้าพระเมรุ วัดแม่นางปลื้ม และที่ร้านอาหารขาวละออ ร้านอาหารดังที่ได้รับการแนะนำอยู่ในคู่มือมิชลินไกด์ประเทศไทย ส่วนที่ร้านชาญเรือนจังหวัดอุดร นางสุวิมลชัยวงศ์อายุ หกสิบเอ็ด ปี เจ้าของร้าน ซึ่งเป็นแม่ของนางเอกสาวเดียน่าพีโป นักแสดงสังกัดช่องสามเล่าว่า ลูกสาวรู้จักกับลิซ่าตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆ เพราะทั้งสองคนไปเรียนร้องเพลงด้วยกัน จึงได้คบเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่นั้นมา เดียน่าโทรมาบอกแม่ว่าจะไปเที่ยววัดที่อยุธยากับเพื่อนหลายคน อยากให้แม่ตัดผ้าถุงให้เพื่อนได้ใส่ไปวัด จึงตัดส่งไปให้หลายลายและหลายสี หนึ่งในนั้นมีผ้ามัดหมี่ย้อมคามหมักโคลน ลายขอนาค ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสาน เป็นลายโบราณที่ผู้เฒ่าผู้แก่ทอไว้ใส่ไปงานบุญ งานมงคล และประเพณีต่างๆ แม้แต่ใส่ไปทำงานประชุมด้วย ซึ่งผ้ามัดหมี่ของชุมชนบ้านนาข่า มีมาตั้งแต่ก่อตั้งเมืองอุดรธานี จนถึงวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแล้ว ซึ่งลิซ่าเลือกใส่ผ้าลายนี้ หลังจากลิซ่าใส่ผ้าถุงผ้ามัดหมี่ย้อมคามหมักโคลนที่ส่งไปให้ มียอดสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก แต่ก็มีความหนักใจที่ผลิตไม่ทันลูกค้า และอยากขอบคุณลูกค้าว่าตอนนี้ไม่มีผ้าขาย เพราะขายหมดเกลี้ยงร้านแล้ว ส่วนที่วัดชัยวัฒนาราม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พบนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ ยังคงเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว ชมโบราณสถานกันอย่างจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาว สาม วัน พบว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาตามกระแสลิซ่า ที่แต่งชุดผ้าซิ่นทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเช่าชุดไทยเพิ่มขึ้น ช่างแต่งหน้าร้านมาลัยผ้าไทยเปิดเผยว่า หลังจากลิซ่าโพสต์ใส่ชุดผ้าซิ่น และถ่ายรูปสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนเป็นกระแสให้ชุดไทยและผ้าซิ่นกลับมาคึกคักอีกครั้ง มีประชาชนให้ความสนใจมาเช่าชุดไทยและผ้าซิ่น ที่ทางร้านนำมาให้เช่าตั้งแต่ร้อยถึงสามร้อยบาท พร้อมขอบคุณลิซ่า ที่ทำให้เศรษฐกิจในจังหวัดกลับมาดีขึ้น ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อี พี นี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ ไว้ อี พี หน้าแอดจะหาสาระดีๆมาฝาก อี พี นี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ